สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับน้องดาวสาวศรีสะเกษคนเดิมจ้า วันนี้นะคะน้องดาวจะพาทุกคนนะคะไปชมตลาดเอเชียในเมืองแคลการีจังหวัดแอลเบอร์ตาประเทศแคนาดากันจ้า เราจะไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีของอะไรขายบ้างนะคะ ก็ไปติดตามกันเลยค่ะ ตลาดเอเชียแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าตลาดฮ่องกงนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่ฮ่องกงนะคะ แต่อยู่ที่แคนาดานะคะ เป็นชื่อเฉยๆนะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าฮ่องกง International Supermarket ตลาดเอเชียแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้มาเข้ามาเดินแล้วนะคะ จะไม่อยากไปเดินตลาดอื่นเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ มีของเกือบทุกอย่างที่ครัวไทยต้องการค่ะ ตั้งแต่สากกระเบือยันขากบนะคะ มาที่นี่คือจบที่เดียวเลยนะคะ ทั้งเครื่องปรุงรสต่างๆ ของสด ของแห้ง ของแช่แข็ง ขนม เครื่องครัวต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายจ้า สินค้าที่วางขายนะคะ ก็มาจากฝั่งตลาดเอเชียของเรานะคะ ไม่ว่าจะมาจากไทย ลาว จีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินเดีย เป็นต้นนะคะ สำหรับราคาสินค้านะคะ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะ เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ ด้วยความที่เมืองแคลการีเป็นเมืองใหญ่นะคะ จะมีตลาดเอเชียมากมายนะคะ เพื่อนๆ ไม่เพียงแค่ตลาดฮ่องกงแห่งนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่เฉพาะเจาะจงด้วย เช่น E-Mart นะคะ ซึ่งเป็นตลาดหรือร้านขายของที่มีสินค้านำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเดินเข้าไปใน E-Mart นะคะ ก็จะเจอสินค้ามากมายนะคะ นอกจาก E-Mart นะคะ ก็ยังมี A-Mart นะคะ ชื่อจะคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งเป็นตลาดหรือร้านขายของที่นำเข้าสินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตลาดขายของที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกมากมายนะคะ ในเมืองแคลการีนะคะ โดยความชอบส่วนตัวนะคะ ดาวชอบตลาดฮ่องกงมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ มีของสด มีผักสดให้เลือกสรรเยอะมากเลยนะคะ และมีของที่หลากหลายและเยอะตรงความต้องการของดาวเองนะคะ อย่างพวกผักสดๆก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจ้า เพื่อนๆคนไทยที่อยู่นอกเมืองหรือว่าเมืองอื่นนะคะ บางทีก็เห็นเข้ามาที่นี่นะคะ เพราะว่า ต้องการมาซื้อของที่ตลาดฮ่องกงแห่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะมาแล้วได้ของครบที่ต้องการไม่ต้องให้คนไทยส่งมาให้จากไทยเลยจ้า บางฤดูกาลที่เป็นฤดูผลไม้สดๆนะคะ เช่น ทุเรียน เงาะ ลำไย ทางตลาดฮ่องกงแห่งนี้นะคะ ก็มีมาวางขายนะคะ ให้คนไทยนะคะ ได้มาจับจ่ายใช้สอย ได้ทานผลไม้สดๆ ให้หายคิดถึงเมืองไทยได้บ้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม รับฟัง บรรยากาศตลาดเอเชียในเมืองแคลการีด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ